พี่จืดจาง
อ๋อ
เฮ้ย
เพียวโรสแมปแควเนี่ยไอ้เฮียเล่นแมปดีๆก่อนแบบก่อนนอนก็ไม่ได้เหรอ อันไหนเนี่ยเรือปะเนี่ยเรือใหญ่ได้อยู่มั้ง
ใช่ เรือใหญ่คนออกจากฝั่ง
เรือเล็กเลย
เนาะ
นี่ไง
ห้าบาทสิบบาท
เดินให้มันรู้ เครื่องแยมปะเครื่องแยมอีกพองอม ตัวอะไรวะ
โอ้โห
วัด
ตัวอะไรเว้ย
กูก่อนเลย
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเละ
เอ๊ะ
เดเลด
เดี๋ยวเละ
ใช่ใช่เลย
เดี๋ยวเละแมปเฮียนี่นะไม้อยู่ไหนเนี่ย พยายามจะไม่ใส่บอลไม้นะเว้ย แบบว่า แต่แม่งติดนิสัย แต่บางทีเจอแมปอย่างเงี้ยกูก็ไม่เอาเหมือนกันวะ โอ้ตีแล้วทิ้งด้วยพี่อ๋อง
ใช่ครับตีทิ้ง
ขึ้นมาบ้านใหญ่
มานะมานะมานะมาละ
เอานึกว่าจะโดดพับเลย ยัง
ผมผมไม่โดดพี่โดดพี่โดดพี่โดดผมไม่โดด
พี่โดดไม่ได้ ลองให้
ผมหน้าโดดว่ะตอนนี้เนี่ย
ขออยู่อย่างเงี้ยบน
ไม่มีไม้ว่ะน่าจะล้มอะ
ไปน้ำบนยานเนี่ย เรือไม่พับอ่ะ
ไม้มันดีอ่ะไม่เอาครับ
โดนบอท
ผมเข้าบ้านเล็ก
ที่ไหนเนี่ย
ผมเข้าบ้านเล็ก
เจอกูปะเนี่ย ไม่ ตาม พี่เบสอยู่ไหนอ่ะ
บ้านเล็กครับ
เจอใครไม่รู้นะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
มามามา มาสะพานอ่ะ
ไล่อยู่ปะ
ได้ยินไหน
ล้มว่ะ
สะพานเหรอ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ผมอยู่สะพาน
ไปกำลังไป เขาบอกข้างล่าง
โอ้โหโยนมีดใส่โอปิงลอยพี่ผีปิงลอยนะเว้ย ผีปิงลอยนะเว้ยบอกก่อนนะ
โดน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 
The fuck The fuck man
อ้าว
เออ
พี่คิดว่ามันเดินไปทำไมวะพี่เราบอกผมพี่ดิ
ไม่รู้วะ ได้ยินเสียงมั้งไม่มีกัดไม้อะอาจจะหูฟังเดย์
มันเดินไปมันยังช็อกอยู่เลย มันเดินไปมันยังชะงักอยู่เลยเมื่อกี้
ตะกี้ก็โดดหน้าต่างทันด้วย
เออเชื่อ
แต่มันเดินมาเหมือนมันรู้เลยดิ โอ้ล้มสองสยองขวัญนี่เฮียเออ
จะยองเกิมเลย
เพื่อนดึงเพื่อนมาช่วย
รีบช่วย คืนนี้จะเสร็จแล้วนะตั้งสะพาน
ได้ ผมแม่งไปงกบายบ้านฟ้าแม่งไม่แต่คือมันปามีดใส่หัวกูเว้ยช็อตเมื่อกี้ คือยังไงมันก็ไม่โดน
รีบช่วยนะครับ เอาละ อ๋อไล่เพื่อน
เหลียวเปล่า
เฮ้ย
เหลียว
เลี้ยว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  ไอ้เหี้ย
เข้าทันเข้าทันผมเข้าทัน
โอเค <laughs>
ยัดปะ โอ้โหเฮ้ย
มันปิงนะเว้ยผมบอกมันปิงร้อยแล้วนะมันปิงร้อยจริงนะ
ยัดไป
คอนโซลไอ้เจ้านี่ลูกโลกเนี่ยแม่งปิงร้อย
ฮะ โอ้
ปิงร้อย
น้องโดนคาถาปามีดพี่โดนคาถาตีทะลุไม้
เออ
โอ้ไม่ไม่มีทางโดน
มีแต่คาถาน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ย
กูตะกี้ตะกี้ไม่น่าโดนอ่ะยังไงก็ไม่โดนอ่ะพี่บอกเลยไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะไม่มีทาง
โอ้โหเฮีย
เอา เอา เกมท้ายแสนสนุกกันดิ
ไม่เข้ามาช่วย
เออ มีคนหิวกันอยู่อ่ะ
ผมฮิวเพื่อนอยู่
ไม่ไม่ไรนะ
ไปทางคนอย่างเฝ้า วนๆอยู่
ดูงานดูงาน
แม่งตีกูได้ไงวะ เนี่ย
เพื่อนช่วยได้มันอะมันต้องเทรดมันเทรดแล้วมั้งคงเทรดแหละ เออ
ตามปะ
โอ้ย ซ้ำพี่ต้องมีคนเอาบอลผมคนหนึ่งอะบอลโลกผมหมด อ่ะนอนละ
ไปพี่เบส
โอเค
มาบอกไหม
นอนละนอนละกลางแบบ
ได้ได้
เออ ครบครบ อุ้ม
อ๋อไอ้เหี้ยพี่กูโดน
เออ ไม่มีไม้ด้วยอ่ะไอ้เหี้ยประเด็นอ่ะวิ่งมาทั้งทาง หลุดแล้วเนี่ยโอ้ อีกนิดเดียวสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟฉายม่วง
ไม่ใครอ่ะ
ไม่รู้อะ ไอ้เพื่อน
โอ้แม่ง
<coughs> นม เสร็จแล้วเครื่องนี้ คือ หน่อย เบียดเมนมึงเนี่ยอ๋อไม่
อืมว่าจะเติมอะไรดีปะ แหวะ เทียบเครื่อง เอ่อเนิน เอ่อ ไปไหนวะ กลับไปแล้วมั้ง
ก็มาก็มาก็มา เฮ้ย พับเลยเออ
อืม
ใช่
อีกเครื่องอยู่ไหนวะ อ๋อมีเครื่องจริงของป่าเครื่องจริงนะสภา
เดี๋ยวพี่
ของป่าสภา
เฮ้ยเบาเพื่อนเบาเบาเฮีย พี่จีพี่จีพี่ โอ้ยติดอะไรอ่ะ
ไปนอนแล้วไปนอนไม่ไหวละ
ครับผม
ไปแล้วเหรอโอเคครับบ๊ายบาย
ง่วง ง่วงจริง
พักผ่อนครับ
นะครับ
อะไรพี่รอบแรกพี่รอบแรก ทันไหมคิดว่า
ถ้ามันไม่มาทัน
แต่โดนดิ่งเลยนะ
แข็งเปล่า ถ้าเพื่อนแข็งอะทัน กลางวันไปเลย
<laughs> โอเค
โอ้ยเฮีย โคตรพ่อมึงอ่ะไอ้สัส
เป็นเกมท้ายที่ นะ
เอาดีๆคือกูจะไม่ได้ออกเหรอเนี่ยตาเนี้ย จริงปะเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยเฮียไม่ได้ออกไอ้สัสเอาดี ไอ้เฮียยอมจำนนกับคนไม่มีใจไอ้สัส กูว่าแล้วทำไมมันหันใส่กูไอ้เฮียเอ้ย
เออ อะไรวะน่ะแล้วอะไรเซเบอร์บอร์ดทำไมหลุดอ่ะ
เออ ยอมจำนนกับคนไม่มีใจเฮียไป
เฮีย บอทหลุด เฮียบอทหลุดวิ่งต่อเฉย
เอา ไอสัตว์อะไรเนี่ย คืออะไรวะคืออย่างนี้ได้หรอ
ก็คือมันกดออกใช่ไหมสักพักเฮียบอทมันหลุดเฉยเลยว่ะ กูจะรั่วไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย